เที่ยวไปทำงานไปใช้เงินเท่าไหร่ เชื่อว่านี่คงเป็นความฝันของหลายๆคนที่อยากจะออกเดินทางพร้อมกับทำงานจากที่ไหนก็ได้ ซึ่งส่วนของ GoNoGuide ก็มีคนถามอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเห็นมีไปเที่ยวด้วย แล้วก็ทำยังไงหรืออะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องบอกจริงๆว่าไม่ได้สำคัญว่าทำอะไร มันสำคัญที่ว่ามันไม่ได้ใช้เงินเยอะอย่างที่คิดเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่อยากจะเรียกเที่ยวเรียกว่าใช้ชีวิตต่างหาก ใช้ชีวิตไปเดินทางไปด้วยมีเวลาวันว่างเมื่อไหร่ก็ออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับ ถึงจะเห็นว่ามีรีวิวที่เที่ยวเนี่ย แต่ว่าก็เอาเข้าจริงไม่ได้ไปบ่อยนะ เดือนหนึ่งก็สัก 6-7 ครั้งเท่านั้นเอง คืออาศัยว่าช่วงไหนว่างก็ออกไปอะไรเงี้ย ไม่ได้เที่ยวทุกวัน ฉะนั้นวิดีโอนี้ก็จะมาประมาณค่าเรื่องของค่าใช้จ่ายว่า พวกเราเฉพาะของพวกเรานะครับ จะใช้ประมาณเท่าไหร่ จะใช้เท่าไหร่จะงบเยอะแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าไปไหนด้วย แล้วก็พฤติกรรมการเที่ยวเป็นยังไง ของออฟหลังๆจะเป็นเชิงแบบเที่ยวแบบคนแก่ไม่ได้ออกไปเที่ยวเยอะไง คือเป็นเชิงใช้ชีวิตน่ะ เราเปลี่ยนจากเราอยู่บ้านเมื่อก่อนก่อนจะมาทำแบบนี้เนี่ย เราก็อยู่กรุงเทพ แล้วเราก็นานๆออกไปทีนึง แล้วสักปีละครั้ง หรืออย่างมากก็2ครั้ง ไปเที่ยวต่างประเทศ ไปทีนึงสักเดือนนึง ก็แค่ปีละครั้ง แล้วก็ชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมาก นานๆอาจจะไปต่างจังหวัดบ้าง สักปีละ 2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย นี่คือที่เป็นมา แล้วพอช่วงโควิดปุ๊บก็ทำให้ตัดสินใจ เพราะว่าก่อนที่จะได้ออกไปต่างประเทศก็อัดอั้นกันมาเกือบ2ปี ก็ตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องไป ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น สิ่งที่อยากจะสื่อคือทุกคนก็สามารถทำได้ เพียงแต่ว่าเวของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แล้วก็ขึ้นอยู่ว่าทำอะไรด้วยใช่ไหมก็แต่ว่าเชื่อว่านะครับ ถ้าเราตั้งเป้าหมายเรื่องนี้ แล้วเราก็พยายามปรับ แนวทางของเราไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็จะสามารถทำแบบนี้ได้ ก็ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่า digital nomad ก็คือเป็นคนกลุ่มที่อาจจะย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ พร้อมกับทำงานอะไรอย่างนี้ แต่ต้องบอกจริงๆว่าเรา ไม่อยากจะเรียกตัวเองแบบนั้น เราไม่เคยคิดว่าตัวเองเราเป็นแบบนั้นเลย ก็แค่อยากไปเปลี่ยนสถานที่เท่านั้นเอง ไม่ได้คิดอะไรมากเลยตอนที่ออกมา แล้วก็เห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยก็อายุพอสมควรแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นคนที่ได้โอกาสมาตั้งแต่แรกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ กว่าจะได้ทำก็ที่มาทำแบบเนี้ยก็อายุเยอะแล้ว ฉะนั้นต้องฝ่าฟันอะไรกันมาพอสมควร ครับ สรุปว่าไม่ใช่คนที่บังเอิญได้อะไรมาง่ายๆนั่นเอง แล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครต้องมาทำตามเป๊ะๆหรืออะไรนะครับ แต่ละคนมีแนวทางของตัวเอง ก็แค่ว่า ฝันไว้แบบไหนก็เดินไปตามทางนั้นเท่านั้นเอง เราฝันแบบนี้ที่เราจะเดินทางไปด้วย แล้วก็ใช้ชีวิตทำงานหรืออื่นๆไปด้วย ที่เราอยากจะทำนะ ทำที่เราอยากจะทำแล้วก็เดินทาง แล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสถานที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ออกมาในรูปแบบนี้ ฉะนั้นของคนอื่นก็นิสัยแตกต่างกัน แนวทางแตกต่างกัน ก็ย่อมออกมาในรูปแบบอื่นได้ ก็คือไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แล้วก็การเที่ยวไปทำงานไปเนี่ยมันคือสิ่งที่เราคิดจะทำในตอนนี้ แต่ก็ไม่แน่อนาคตอาจจะมีอะไรอีกก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนหน้านี้อีกเนี่ยก็คงจะคิดแต่ประมาณว่าเที่ยวอย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ประมาณว่า รวยเร็วหรืออะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งเป็นความอะไรที่สมัยวัยรุ่นไง แล้วออกมาก็ออกมาในรูปแบบนี้ ซึ่งก็ไม่ได้ตรงกับที่คิดในสมัยก่อน แต่มันก็โอเคอ่ะ มันก็เป็นไปในแนวทางได้บางส่วนไง คือฝันไว้100อาจจะได้สัก30อะไรเงี้ย ก็ถือว่าได้ไง แต่ถ้าไม่ได้ฝันเลยมันก็อาจจะไม่ได้ แล้วที่บอกว่านี่คือความฝันในตอนนี้ ความต้องการในตอนนี้ แต่อนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง อาจจะเปลี่ยนความคิด อาจจะทำในแนวอื่นก็เป็นไปได้นะครับ ก็คือเราเชิงว่ารู้สึกว่าตัวเองนี้เดินทางค้นหาความต้องการของตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ว่าสุดท้ายอยากจะเป็นแบบไหนกันแน่ ก็คือมันไม่มีจุดสิ้นสุด แล้วเราก็ปรึกษากัน เราก็เป็นคู่คิดอะไรเงี้ย เดินทางไปด้วยกันว่า แบบไหนกันแน่ที่จะลงตัว บางอย่างของจีเขาก็ชอบเที่ยวมาก ลุยๆนิดนึง แต่ของออฟที่คือติดสบาย <laughs> ติดสบายก็ชอบเที่ยวเหมือนกัน แต่ไม่เฮฟวี่เท่าเขาหรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องหาจุดลงตัวให้ได้ ซึ่งในบทความที่จีเขาเขียนในนี้เขาก็บอกว่าแกนหลักของความคิดคือทุกคนต้องการมีความสุข ความสุขของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน โอกาสในชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ชีวิตของคนเรามันสั้นนะ คืออะไรที่ทำแล้วมีความสุขแล้วมีโอกาสก็ให้รีบทำนั่นแหละ ก็อยากให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่พวกเราสองคนมาจนถึงที่เพื่อนๆเห็นทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเราสำเร็จหรืออะไรนะ ก็เราก็แค่ใช้ชีวิตของเราไปเท่านั้นเอง กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็คือต้องเจออะไรมาเยอะ ต้องอดทน ต้องขยันลองผิดลองถูกเป็น10ปี จนอายุมาขนาดนี้แล้วอะถึงจะได้ทำนะครับ แต่พอเวลามันจะได้อะก็งงเหมือนกัน คือตอนเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้ มองไม่ออกไม่เห็นช่องทางใดๆ แต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันก็ขึ้นมาถึงทุกวันนี้ได้เอง และต้องย้ำนะไม่ได้บอกว่าสำเร็จไม่ได้บอกว่ารวยนะ มันก็แค่ได้ตามที่ตัวเองได้เคยฝันไว้บางส่วน แล้วก็ถ้าใครเห็นแบบว่าในคลิปดู มีความสุขจัง หรือว่า โชคดีจังได้เดินทางหรืออย่างเงี้ย ถามว่าเวลาใครเขาเอาคลิปมาลงเนี่ยเขาจะเอาความทุกข์มาลงบ้างจริงๆออฟเคยเวลาออฟมีปัญหาแต่ว่าวงเล็บที่คิดว่าจะเป็นบทเรียนที่ให้คนอื่นได้รู้ด้วยหรืออะไรเงี้ยก็จะเอามาพูด อย่างเช่นเรื่องที่เคยโดนฉกกระเป๋าเนี่ยปัญหาของเราไหม หรือว่าแบบอะไรอ่ะขอวีซ่าแล้วรอนานมากหลายเดือนอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่ดีๆก็โดนตัดบัตรเครดิตโดยไม่รู้สาเหตุอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราก็จะพูดเพราะว่าจะได้มีประโยชน์กับคนอื่นเอาเป็นว่าส่วนใหญ่ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเห็นจากที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาก็ต้องเป็นแสดงออกเชิงมีความสุขอยู่แล้ว ใครจะเอาคลิปความทุกข์มาลงก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วดิ ครับท่านั้นถ้าเกิดใครแบบว่า อิจฉาจ้างหรืออะไรเงี้ยเชื่อว่าไม่ได้อิจฉาจริงหรอกก็แค่ว่าอยากทำบ้างหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องอิจฉานะครับเพราะว่าทุกคนนี่มีแนวทางของตัวเองนะครับฉะนั้นมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของการเที่ยวไปทำงานไปนะครับข้อดีมีแค่ข้อเดียวนะครับที่จี้เขาเขียนไว้คือมีความอิสระ ข้อดีคือแค่อิสระนะครับ คำเดียวแต่ความหมายยิ่งใหญ่ แต่ข้อเสียเยอะนะครับเห็นแต่ภาพพจน์เนี่ยแต่ความจริงคือมีข้อเสียมากหนึ่งคือต้องต่อสู้กับความคิดของคนรอบข้าง แน่นอนไม่ได้อยู่ดีๆจะคิดอยากจะออกก็ออกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบว่ามีแรงเสียดทานมากมาย ข้อ2รู้สึกเหมือนไม่มั่นคงเพราะว่าไม่ได้ทำเหมือนคนส่วนใหญ่ ข้อ3ควบคุมตัวเองยากจัดสรรเวลายาก ข้อ4ไม่แน่นอนเขาบอกว่าตื่นเต้นที่สุดก็ตรงนี้แหละ <laughs> มีแต่ความไม่แน่นอนอ้าวคิดดูว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เราก็เหมือนตัดสินใจออกมาแล้วเราไม่ได้ว่าทำงานประจำหรือทำงานราชการที่รู้อยู่แล้วว่า เดือนหน้าจะได้เท่าไหร่ปีนี้จะได้เท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยเราไม่รู้เลย อันนี้ค่าครองชีพผันผวนวงเล็บกรณีไม่รวยดูต่อข้างล่างเลยค่าครองชีพผันผวนอ่ะก็ไปที่ไหนก็อย่างที่บอกอ่ะจะใช้ค่าใช้จ่ายมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าไปไหนใช่ไหมถ้าไปยุโรปก็ค่าใช้จ่ายสูงถ้าเที่ยวในประเทศหรือในเอเชียก็ค่าใช้จ่ายต่ำลงมาหน่อยนึง ถ้าเที่ยวในประเทศก็จะค่าใช้จ่ายถูกที่สุดแต่ว่า อันนี้คือเป็นมันไม่ใช่ความฝันไงที่จะมาเที่ยวแต่ในประเทศถ้าจะอยู่ในประเทศก็คือเหมือนพักบ้างบางช่วงหรืออะไรอย่างนี้เท่านั้นเอง แล้วก็อันนี้เลยนะครับที่เราจะไม่มีทางมีเหมือนคนอื่น นะครับก็คือเราจะไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีทรัพย์สินที่จับต้องได้คือไม่มีที่ดินไม่มีอะไรทั้งสิ้นคิดอยากจะเก็บอะไรก็เก็บไม่ได้เพราะว่าย้ายสถานที่กันตลอด ก็คือเราต้องทำเพื่อความคล่องตัวเรามีแค่กระเป๋าเดินทาง2ใบเท่านั้นแล้วก็ทุกเดือนเราก็จะต้องมาตัดสินชะตาชีวิตตัวเองว่าเดือนหน้าจะเอายังไงถ้าอยู่ต่างประเทศก็คงต้องตัดสินว่าจะไปเมืองไหนกันทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็จะต้องหาจองที่พักหาซื้อตั๋วเครื่องบินหรือตั๋วรถไฟอะไรก็ต้องทำทุกเดือนอ่ะตัดสินชะตาชีวิตตัวเองทุกเดือนซึ่งบางทีมันก็ขี้เกียจหรือบางทีมันก็โอ้เคยชินกับตรงนี้แล้วมันไม่อยากเลยไม่อยากย้ายเลย แต่พอย้ายไปที่ใหม่ก็เคยชินแล้วก็รู้สึกโอเคนะแต่เหมือนอยู่ที่เดิมแล้วรากงอกไม่อยากย้ายไง แล้วก็ถ้าสงสัยว่าอ๋อเอาเงินทั้งหมดมาเที่ยวหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ต้องแบ่งเงินนะครับแบ่งเงินบางส่วนเอาไว้เป็นเงินเก็บเป็นเงินฉุกเฉินเป็นเงินในการลงทุนอะไรเงี้ยเราต้องบริหารการเงินกันด้วย ก็คือพวกเราไม่ใช่วัยรุ่นแล้วที่จะแบบว่าเงินเก็บก้อนเดียวแล้วไปตายเอาดาบหน้าเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในวัยนั้นแล้วฉะนั้นการเดินทางของเราก็จะต้องไม่กระทบกระเทือนกับ อนาคตของเราด้วยอย่างเงี้ย ฉะนั้นที่บางคนบอกว่าอย่างตอนที่เราท่องเที่ยวอยู่ในยุโรปบางคนบอกว่าไปเมืองนั้นสิไปเมืองนี้สิอะไรเงี้ยประเภทอยู่อิตาลีบอกจะบอกให้ไปสวีเดนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำไม่ได้เพราะเราจะต้องมีการบริหารค่าใช้จ่ายต้องเน้นเดินทางใกล้ๆเพื่อค่าใช้จ่ายที่ไม่แพงมากนัก สรุปว่ามีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับก็อย่างแต่อย่างที่บอกคือมันเป็นสไตล์ของเราฉะนั้นแต่ของคนอื่นก็จะเป็นสไตล์ของแต่ละคนมาดูที่ค่าใช้จ่ายก็อันนี้จีเขายกตัวอย่างไว้อย่างค่าเครื่องบินนะครับขึ้นอยู่กับว่าไปไหนด้วยนะครับที่แน่ๆคือก็ต้องจองแบบ Economy แบบถูกที่สุดถ้าให้ถูกสุดเลยคือซื้อแบบไปกลับที่เดียวกันขามาลงเมืองนี้ขากลับกลับเมืองนี้สายการบินเดียวกันเช่นที่เราเคยไปซูริกกรุงเทพซูริกแล้วจากซูริกกลับมากรุงเทพแบบนี้ตั๋วจะถูกที่สุด ถ้าไปกลับคนละที่เนี่ยราคาตั๋วจะแพงขึ้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าไปไหนใช่ไหมถ้าบินระยะสั้นๆประเทศข้างเคียงหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่เกิน10,000 2-3,000 ถึง 10,000ไม่เกิน แต่ถ้าเกิดบินแค่ไทยไปแบบประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงก็สัก 2-3,000 ได้อะ ถ้าเกิดระยะกลางก็ 10,000 ถึง 20,000 ระยะไกลก็ 20,000 ถึง 40,000 อันนี้นี่คือราคาทั่วไปนะณวันที่พูดเนี่ยค่าตั๋วเครื่องบินถือว่ากำลังขึ้นอยู่ แล้วก็ถัดมาคือค่าเดินทางนะครับ ถ้าไปยุโรปอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็นค่าเดินทางโดยรถไฟก็ประมาณ500ถึง 2,000 บาทต่อวันแต่อย่างที่บอกตอนแรกคือไม่ได้เดินทางบ่อย เดือนหนึ่งก็อาจจะเที่ยวสัก 6-7 ครั้งเท่านั้นเองก็ฉะนั้นค่าเดินทางก็จะไม่ได้ใช้เยอะ หรือบางทีเราก็เดินเอาในเมืองนั้นหรือว่า รอบๆคืออาศัยไฮกิ้งเอาที่มีคนชมว่าทำไมเดินกันเก่งจังอะไรเงี้ยก็ประหยัดนี่แหละฉะนั้นก็เลยไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ถัดมาค่าที่พักอันนี้ถือเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งของพวกเราเลยคือเราปรับอ่ะเมื่อก่อนเราก็เที่ยวแบบระยะสั้นเมืองหนึ่งก็อยู่ไม่กี่คืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับว่าคือต้องยอมเที่ยวน้อยลงอ่ะเพราะว่าทำงานไปด้วยฉะนั้นก็ส่วนใหญ่จะเช่าเป็นรายเดือนเพราะว่าเราไม่ได้ออกเที่ยวทุกวันถ้าเกิดออกเที่ยวทุกวันก็ต้องอยู่โรงแรมมันเนาะอยู่ใกล้ๆที่เที่ยวแต่นี้เราก็อาจจะอยู่ห่างออกมาแล้วก็อยู่เป็นรายเดือน ฉะนั้นก็คือต้องมีเวลาพักผ่อนหรือว่าซึมซับสถานที่เอาเป็นว่าต้องที่อยู่สำคัญฉะนั้นเราก็เลยอยู่แบบ Airbnb ซึ่งก็จะเป็นบ้านคนท้องถิ่นก็จะมีให้ครบก็คือพวกครัวหรือว่าเครื่องซักผ้าหรืออะไรพวกเนี้ยต้องอยู่ที่ดีๆหน่อยเพราะเราใช้เวลาอยู่กับที่พักมากกว่า แต่ค่าใช้จ่ายโดยรวมจะถูกนะหมายถึงว่าถ้าใครเคยจองโรงแรมคืนละพันกว่า 2,000 อย่างเงี้ย แล้วพอบอกว่าโอ้โหคุณอยู่เดือนนึงก็คงแบบ 5-6 หมื่นเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าถ้าอยู่เป็นรายเดือนน่ะแถบยุโรป อะไรต่างๆเขาจะถ้าเป็นรายเดือนจะถูกกว่า อยู่เป็นรายวันไปเรื่อยๆอย่างถ้ายุโรปเนี่ยถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยถ้าหน้าหนาวจะถูกหน่อยจะอยู่ที่ 25,000 ถึง 35,000 ต่อ2คนนะต่อเดือน แต่ถ้าหน้าร้อนจะแพงขึ้นฉะนั้นหน้าร้อนเราก็จะถ้าเลี่ยงได้ก็จะไม่ไปก็จะไปก่อนร้อนหรือหลังร้อนหรือหน้าหนาวไปเลยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ถ้าเกิดเป็นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะอยู่ที่ 15,000 ถึง 25,000 ต่อเดือนต่อ2คนแต่ถ้าในไทยเลยเนี่ยช่วงนี้ถูกอยู่ก็ 10,000 ถึง 15,000 ต่อเดือนต่อ2คนแล้วก็ค่าอาหารกับค่าของใช้ เชื่อไหมว่าไปอยู่ต่างประเทศค่าพวกนี้ไม่ได้แพงอย่างที่คิด นี่เราได้เคล็ดลับนี้มาตั้งแต่เราเที่ยวแล้วไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่นะแต่ญี่ปุ่นเองก็ด้วย ถ้าเราซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันจะไม่แพง ก็เหมือนคนท้องถิ่นเขาอยู่กันยังไงอ่ะ คนท้องถิ่นเขาก็ไม่ได้กินร้านอาหารกันประจำใช่ไหมนานๆกินทีก็เหมือนกัน เราก็ซื้อของจากในซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำกินกันเอง ก็ตีเฉลี่ยมาว่าค่าใช้จ่ายค่าของกินกับค่าของใช้นะครับ ตกคนละ 8,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนนะครับ สำหรับประเทศที่อย่างยุโรปหรือญี่ปุ่นนะ แต่ถ้าเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็ประมาณ 5,000 ถึง 8,000 ต่อเดือน ซึ่งมันจะพฤติกรรมต่างกันแล้ว เพราะว่าถ้ายุโรปเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำกิน แต่ถ้าเป็นพวกเนี้ยอย่างอยู่ไทยหรือประเทศข้างเคียงเนี่ย เราจะกลายเป็นแม่บ้านสำเร็จรูปก็คือซื้อจากตามพวกตลาดต่างๆนะครับ เสร็จแล้วก็มาอุ่นแล้วก็กินเลย ก็คือไม่ได้ทำก็คือซื้อมาตุนกันทีหนึ่งอยู่ได้หลายวันเลย ก็ค่าเข้าสถานที่อย่างเช่นเข้า museum เข้าปราสาทก็ไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าไม่ได้แบบอยากจริงๆก็จะไม่ได้ใช้ ก็เลยจะกลายเป็นว่าเดือนหนึ่งก็ใช้แค่ 1,000-2,000 เท่านั้นเอง ยกเว้นว่าบางที่อยากเข้ามากอย่างปารีสดิสนีย์แลนด์อะไรเงี้ยอันนั้นอยากมากก็จะยอมจ่าย แต่ถ้าเกิดนอกนั้นก็ไม่ค่อยได้จ่ายเท่าไหร่ ครับฉะนั้นค่าใช้จ่ายค่าเข้าสถานที่ต่างๆก็จะตัดไปไม่ค่อยได้ใช้ สรุปว่านะครับก็คือตั๋วเครื่องบินมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงนั่นแหละ แต่ว่าถ้าไปนานเนี่ยมันก็คุ้ม แล้วก็ค่าเดินทางก็ไม่เยอะนานๆเดินทางที ค่าเข้าสถานที่ก็ไม่เยอะไม่ค่อยได้เข้า ก็จะมาเยอะอีกทีนึงคือค่าที่อยู่ ถ้าอยู่เป็นรายเดือนก็จะถูกลง แล้วก็ค่ากินค่าของใช้ก็ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาก็ไม่ได้แพงมาก ก็คือสรุปว่างานนี้ไม่รวยก็ทำได้ ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มาเชิญชวนใดๆนะครับ ก็คือมาแชร์ บางคนเห็นว่ามันต้องใช้เงินเยอะหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ใช้เยอะ ก็คือปกติค่าพวกนี้เราก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว กับตอนที่เราถึงอยู่ไทยเราก็ต้องจ่ายใช่ไหมค่ากินค่าเดินทางค่าที่อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว แล้วก็เอามาจ่ายกับตอนเดินทางแทน อาจจะจ่ายมากกว่า แต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วไง ทีนี้คือเราก็มีประสบการณ์กันพอสมควรแล้ว เราเคยท่องเที่ยวในรูปแบบอื่นๆกันมาเยอะแล้ว เราก็เคยถึงจะลองทำแบบนี้ ฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะเริ่มลองก็คือเอาแบบจากน้อยๆก่อนก็ได้ เที่ยวธรรมดาก่อน เสร็จแล้วก็แล้วค่อยๆลองจากน้อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ คือมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับ ถ้าเราต้องการแบบนี้เราก็ต้องลองนะครับ ลองผิดลองถูก สุดท้ายก็จะเจอในสิ่งที่เราต้องการได้นะครับ ครับก็อันนี้คือที่เอามาแบ่งปันกันนะครับ จุดประสงค์ของวิดีโอนี้ก็คือเพื่อจะแชร์ในส่วนของค่าใช้จ่าย แล้วก็จะชี้ให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราทำอะไร เราทำอะไรก็ได้ แต่ว่าเรามีความฝันในเรื่องไหน เราก็พยายามหาหนทาง แล้วก็สุดท้ายก็คือจะไปในสู่ช่องทางนั้น ก็คือถ้าเราไม่เคยคิดเลยว่าเราอยากจะได้เราก็จะไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ไปสู่ในช่องทางนั้นครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ